มือใหม่หลายท่านที่ใหม่แกะกล่อง ยังไม่ทราบว่าจะเปิดโหมดมืออาชีพยังไง พอดีว่าเปิ้ลลบคลิปการเปิดโหมดมืออาชีพไปแล้ว เอาใหม่ เดี๋ยวเปิ้ลจะทำลงคลิปเปิดโหมดมืออาชีพสำหรับเฟซส่วนตัวให้ใหม่นะคะ วันนี้อธิบายนิดนึงค่ะ เฟซส่วนตัวจะสร้างรายได้ใน Facebook ได้ก็คือ เราต้องเปิดโหมดมืออาชีพ เพจ เปิดเพจนะคะสำหรับคนที่เปิดเพจจะไม่มีโหมดมืออาชีพให้เปิด แต่เราสร้างเพจเสร็จลงคลิปได้เลยนะคะ เพื่อที่จะทำการสร้างรายได้กับ Facebook แล้วทั้งสองอย่างนี้ทั้งเฟซส่วนตัวแล้วก็เพจ ถ้าเราเข้าเกณฑ์เขา เขาจะส่งการตั้งค่ามาให้ เราก็ค่อยไปตั้งค่าแอดบัญชีและข้อมูลภาษี เพื่อที่จะรับรายได้จาก Facebook ต่อไปนะคะ เบื้องต้นตอนนี้ไปดูวิธีการเปิดโหมดมืออาชีพจากเฟซส่วนตัวกันง่ายๆก่อนเลยค่ะ ไปที่หน้าโปรไฟล์กดที่จุดสามจุดนะคะ ด้านขวามือ หน้าต่อไปจะมีคำว่าเปิดโหมดมืออาชีพด้านล่างนะคะ ให้คลิกตรงนั้นเลยค่ะ และให้เรากดคำว่าเปิดนะคะ พอเราคลิกแล้วก็จะมาหน้านี้เลยค่ะ เขาจะถามว่าให้เราเลือกกลุ่มเป้าหมายเริ่มต้นกดเป็นสาธารณะนะคะ แล้วก็กดถัดไปเลยค่ะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ พอเรากดยืนยันเรียบร้อยแล้ว เราก็กดเรียบร้อยอีกทีนึงค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ถือว่าเปิดโหมดมืออาชีพ ไปกรอกรายละเอียดต่างๆ เท่าที่เรากรอกได้นะคะ กลับมาดูหน้าโปรไฟล์ของเราจะมีคำว่าดูแดชบอร์ด คลิกเข้ามานะคะ เริ่มต้นด้วยระดับต่างๆ เขาจะถามเรา เรากดเข้าไปดูได้นะคะว่าเป็นยังไง เขาจะมีระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม ให้เรากรอกรายละเอียด เช่นการแนะนำตัวเองนะคะ อะไรที่เรายังไม่กรอกเราก็กรอกให้ครบ หรือว่ากรอกได้เท่าที่เรากรอกนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเน้นมากก็ได้ค่ะ ไปเน้นทำคลิปดีกว่านะคะเพื่อนๆ แล้วก็มาดูความสำเร็จก็จะเป็นเหมือนการเล่นเกมค่ะ ที่เราต้องทำให้ครบเนาะ ไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ ตรงนี้เน้นการลงคลิปเหมือนเดิมค่ะ ส่วนหน้านี้นะคะ หน้าประสิทธิภาพ คนที่เปิดโหมดมืออาชีพใหม่นะคะ หน้าประสิทธิภาพจะเป็นศูนย์และจะเป็นตัวแดง หลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นสีเขียว หลังจากที่เราลงคลิปและมีคนเริ่มมาดูคลิปเรานะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างเรื่อยๆ เราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้นะคะ เช่น อ่ะ เข้าไปดูการสร้างรายได้นะคะ พอเราคลิกเข้ามาดู เขาก็จะถามว่าเริ่มต้นใช้งาน พอกดก็จะมีเครื่องมือต่างๆ ตรงนี้ล่ะค่ะ ให้เรามาดูว่ามีการตั้งค่าไหม ถ้ามีการตั้งค่าเราก็จะสร้างรายได้ได้นะคะ กดถอยกลับมา มาดูการแนะนำโปรไฟล์นะคะ พอเรากดเข้าไปดูการแนะนำโปรไฟล์ กดไปที่สถานะของโปรไฟล์ สำหรับคนที่ยังไม่ถึง สามสิบ วันเปิด Facebook มานะคะ จะถูกจำกัดการสร้างรายได้แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้ากดเข้าไปดูแบบนี้นะคะ เขาจะแจ้งว่าเรายังใช้งาน Facebook มาไม่ถึง สามสิบ วัน ให้เรารอก่อนนะคะ ถ้าถึง สามสิบ วัน ข้อความนี้ก็จะหายไปค่ะ